เอา
สวัสดีครับพี่น้องส่งไพ่บุญทรงหนองธันวาเฮาครับ
เออ
มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะครับเนาะพี่น้องยี่สิบสามเนาะ
ยัง
ก็จะเป็นมือดีมืองามครับ
อืม
เป็น
เย้มาลง
มือเอาบุญนำกันเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับอ่าทางหลังเฮาที่เห็นนี่ก็คือพี่ใหญ่ของเฮาครับกับไพ่แซมสันเนาะ
อ่าจุ่มกาครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้จะไปทางไหนเนาะพี่
อันนี้ไปช่วยงานบวชพ่อมหาทองคำครับผม
อ๋อมื้อนี้ฮอดวันแล้วเนาะครับเนาะฮอดมื้อฮอดเวรแล้วเด้อครับ
ครับ แต่ว่าคำว่ามื้ออื่นอาจจะมีงานอีกครับมื้ออื่นน่ะ
อ๋อ มื้ออื่นมีบ่ครับ
ก็อาจก็อาจ
อ๋อ ก็อ่าน อันนี้คือคาดเดาเลยนะครับ
อันนี้คาดเดาครับ
กกำลังอันนี้ยังบ่ทันได้ฟันธงเนาะ
แต่ว่ากำลังฝันอยู่ในแค่นี้
อ๋อกำลังฝัน
แต่มามามา
นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวจัดไล่ของแซมสันเนาะครับเนาะ นี่ลูกพี่ก็สิไป
เอาโว้อันนี้สิให้สร้างเตยมาจัดไล่ขายเด้อครับมื้อนี้
อ๋อ
อันสร้างเตยว่างบ่ครับมื้อนี้เนาะจัดไล่ขายหนะครับมา
อ๋อ มีฮอดจัดไล่ขาด้วยครับพี่น้องครับ
อันนี้คือแบบสมัยโบราณครับตัวนี้ครับ
อ๋อ จัดแบบสมัยโบราณครับพี่น้อง
ครับผมมาเว้นมาเว้นมาเว้นมาถอยถอย
เดี๋ยวเราสิได้เบิ่งแบบ เต็มๆเลยนะครับเนาะว่าสมัยโบราณของลูกพี่เพิ่นว่าจั่งใดครับครับ
ครับอันนี้แบบโบราณนะครับเดี๋ยวที่มาสร้างจะโคสร้างก็สิใส่ไอ้ชุดอ่าหมาห่มครับบ่เป็นคนห่มนะครับเด้อ
อ๋อ ครับผม
หมา
หมา ผมบ่เคยเห็นเบียครับผมเคยแต่หมาเห่าครับมีฮอดหมาเห่าครับพี่น้อง
เอา ให้จัดไล่ขายได้บ่นี่
คือบ่อันนี้
ว่างบ่ล่ะ ฮะ
คือบ่ใช้พู่กันหมู่นั้น
ฮะมันต้องมีแล้ว อันไหนมีอะไรแค่นั้นครับ ผม ตอนนี้ผมมีแนวไหนครับ เอาแนวไหนก่อนครับเวียนมาเวียนมา เอาแนวไหนก็เอาแนวนั้นครับผมมีผมมีแนวครับวันนี้ เอาง่ายๆครับผมเวียนมา
นี่ครับ
ไปจักตัว
ไปสองตัวสามตัวนี่แหละครับไม่ได้ไปหลายแล้วครับ
ไปใหญ่นำ
ฮะ
นี่สิ
ในเสกไปจัดไล่ได้รุ่นแล้วครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยอันนี้ก็ท่านเสร็จเลยครับตอนนี้
อ๋อ
มาใช่ไหมมาเนี่ย
มื้อนี้มีสร้างอยู่ประมาณบ่
เอานี่
ที่แน่ๆก็คือหนุ่มเสกับแซมสันเด้อครับพี่น้อง
เอาเอาเอา
พ่อใหญ่ทองคำก็สิขี่หนุ่มเสกนะครับ อันนี้ก็สิเป็นนาค
เอา
สอนคือกันเด้อครับ แต่ว่าสอนเทพครับพี่น้องครับนี่ครับ
อืมเอาเอามาเลยเอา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 
พี่กำลังจัดลายเลยครับผม
เดี๋ยวไล่ไทยเหรอ
เอาเอาไล่ไล่ขาไหมใช่ไหม
ลายไทยก็ได้ลายฝรั่งก็ได้ครับ
ว่างบ่ล่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยว
ฮะ
จาก
เขียนฮอดวะ
เอา
ช่างเชื่อมสิมาเป็นสร้างวาดได้ครับพี่น้องวันนี้ครับ โอ้
เอาเอา
รับลายหน้าที่ให้ครับ
เย่ อันนี้มาด้วยใจครับตัวนี้ครับ
ได้เวลา
เอา
เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องนี่ครับ
แกรับเพื่อนหน่อยบ้างยัง
เขียนด้านกลาง
ฮะเขียนหน้าขางเขียนมาเลยมันนี่มันนี่แคทไล่ครับมันนี่แคทไล่ช่วยครับมันนี่อ้าวรอเอาเอา
ได้ครับเขียนมัน
ครับผมเอายิง
จะได้เอาเขียนมา
เอาป้าบีบนั่นจะได้เอ๊ะเอาเอา
ครับเดี๋ยวรอเบิ่งอีก
เอา
ตอนต่อไปเด้อครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงเด้อครับ เดี๋ยวก็เราก็สิได้ขึ้นไปเขียนขมิ้นอยู่ข้างเทิงเนาะครับเนาะทาลูกพี่ก็ข้างล่างก็น่าสิเกือบสิแล้วแล้วครับผมแต่ลูกพี่ลงเส้นขาวก็นี่ครับมื้อนี้ก็ติดตามด้วยครับพี่น้องครับทางช่องหลายๆช่องแล้วครับ
เห็นไหม นะ
แล้วลูกพี่เพิ่นลงให้เบิ่งครับจะได้ก็ฝากนำด้วยครับผมพี่น้อง ครับบ่หลายอย่าห่างครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเฮ็ดงานก่อนจะเข้า
มามามาเห็น
เฝ้าแล้วครับผม
รอมามานี่มาเอาเอา
เขียนนั่นเลยเขียนนั่นเลย
เออดีใจอะยิงในสายเดียวเนาะเอาลองสิยองยิงในสายเดียวโอ้โหเห็นเห็นหมาหมดโห
นี่
โอ้ไปเสากันเร็วไปเสา
ลงบุญน้ำกันนะครับพี่น้องลงบุญน้ำกันครับ
เดี๋ยวรอจัดต่อใกล้จะเสร็จแล้วครับ
วับปานนี้คือเขาจะเขียนวับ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 ไม่ได้
ของเจ้าบ่ต้องเขียนเจ้าเจ้า
เออเนาะผมต้องเขียนต้องสั่งแม่เนาะ
ของเจ้านี่เอาเกงในสายเดียวเลยวงกลมแล้วกิโลมาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วเลย
เอาเอาเอาอ่า
เออดูควานเตอร์ครับดูหน้าควานเตอร์ครับ
อยากให้พระเอกเขาไปแห่ให้เขาสิไปให้บ่เนี่ย
เออ
ไหน
อาคเมน
มีอะไรอีก
เงินดิ้งครับ
อาคเมนบาดบิงเด้
เอาชันเริ่มเลย
ใหญ่ลืมใช่อยู่อาฉลัดกันนะ
โอ้
นี่ดูลายฝั่งข้างฮะ
ไปโอ้บอกกันว่า
นี่เป็นลายไทยครับ
พ่อกับลูกยังบอกกันเยอะ
มีผู้กันหน่อยบ่อยู่
ลูกลูกไปหน่อยวะ
นี่นี่นี่ นี่เตือน
ฮะลูกไปหน่อยวะ
โอ้สวยฮะ
คือบอกกันเนี่ยลูกไปหน่อยดิ
ลุงไม่ลวงเลย
ลูกไปโลกคือบอกกันเนี่ย
ดูวิธีช่างศิลป์เขาเขียนนะครับ
ไม่ศิลป์เท่าไหร่หรอกครับ
โอ้หมดสำนี้ละ
บ่ได้เรียนมาครับ
ครูพักรักจำ
พอดีชอบก็เลยวาดเล่นไปครับ
เอาหยามกินเน่
เอามาไหม
ลายแห่งน้อยครับแห่งเขียนยากเนาะ
มันเดี๋ยวมันเครียด
เอ้ามันบอกเคยติดโอ้ย
เอานั่น สร้างของเจ้าเจ้าเขียนแมันบ่
แม่น
โอ้ยเขาว่าผู้ใดเขียนงามเถอะวะ
เออสั่งสินเนาะ
อ๋อมันบ่ได้
ลายน้อยๆนะเขียนยากนะ
ไอ้ลายลายว่าจะเอามันบ่ได้บ่ได้วาด
มันเขียนมันเขียนได้อยู่แต่เวลามันลงให้มันเห็นว่าเป็นลายมันยากแล้วลงขมิ้นลงสีเนาะ
อืมไปนั่นว่าผมไปก็ว่าอืมซ้ำนี่เพิ่นเขียนได้ดอกคิด
อืมเจ้าอะอีกแล้วเจ้าอะ
นั่นน่ะมัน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 ว่าเกินเกินอะไรมันใส่ชุดอะไรมัน
ผิด มันใส่แล้ว
เออใส่ชุดเลยชุดสมือบ่พออีกใส่ชุดบ่พอใส่อะอะไรอย่างอะอะสุดใหม่ไหมอะยังอะโฆษณารุ่นใหม่น่ะมันมีอะแบบใส่ผงอะไรเงี้ยผงรสดีผงยัง
ผมหนวดอะ
ผงผงดีผงหน่วยยังใส่ฮอตสำนักดูมันซ้ำซื้อรถในสมือใส่ท่อได้เลยตัวนั้นมันต้องผสมยังไร
งานนี้ไอ้ไงร่างอ่อนทำไมไงว่าเฮ็ดเด้อครับเด้อพี่น้องดู
เนาะ
ถ้ามีงานหลังจะวาดให้งามๆ
ว่าเลย
เออเออเออของเจ้ามันนั่นเจ้าลงตัวนี้ทึบแมันบ่
ธันวาเป็นผมเป็นใต้ คุณซินมาให้เต้น
เออ
แม่น
แล้วก็มีช่องตรงนี้ให้มันเขียนขมิ้นแมันบ่
เลยกีสร้างกีสร้างอาจารย์
เขียนสี
แม่น
เติมที่เราสร้างเข้า
มันบ่มันนั่น
เขียนสี
มาเดียวครับ
ลงสี
จันยอนี่ตำมือนี่กันทำมืออย่างพอนั้นเนาะจันยอไปที่เขาสุดเขาหัวนะ
อันนี้สิลงสีมึงนี้เลยบ่
ลงสี ต้องตัดลายมันก่อน
ว่าสั่นไหม
เออนั่นล่ะเขียนลายได้แล้วมันแต่มันลงสีบ่ได้มันก็
ยังมือเลย โอ้ยยังคือมือเลย
เบิ่งบ่ออกอีกคือเก่าเนาะ
เออ
ลูกกันหน่อยเบอร์บ่มีนะอยู่เรือน
อะไรเขียนมันนี่มันง่ายอยู่แต่ใช้เวลาดุน
อย่างเราอะไรเขา ไปรับเรื่องอาจารย์หน่อยไหม
ทำอะไรกับมันพูดทุกวันอยู่ของอยู่ปุ่นนอนอยู่ปุ่นไหมนอนอยู่บนก็เก็บเต้นก็ค่อยมาอะไรตัวจริงยงใส่บ้านเร็วเก็บเต้นแล้วค่อยมาตัว
ว่าอะไรเนาะเมาเนาะ
ครับ
เออมันไปโรงเรียนเลยจะอ๋อ
ดูข้างๆครับ สองข้างครับ
เก็บเต้นยาวๆเรียบร้อยแล้วค่อยมาตัวเนาะ
ได้ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ลงมือนะครับ เขียนลายเสร็จตอนไหนแห่ตอนนั้นครับ
งานไหนสิแล้ว
จานเตยของเรานอนแล้ว
ไปแล้วครับวินหัวครับ
เป็นยังวินหัว
ทำอะไรมาครับ
ได้ทอนดินะ
เขาที่เรายุคเขาดาตาไล่มันนะ
นอนดีเด้อตกจากสางเด้อ
คนบอกนี่ครับอ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนยังแบบอืม
พบกับเรานะครับช่องเต้ย Channel ครับคืออะไรตาเดียวสม
ลงลายลงรายละเอียดอีกครับลายก็ลางเส้นไว้ก่อนนี้ลงรายละเอียดอันนี้
เฮ้ย ตอนไหนบ้านไหน ตามขอบร่างนะผู้ด้วยหา
อยากนะครับ
ยายนั่นยายบุญมากกีสา
นี่ลายไทยฮะ
ดีตัวเขามาตัดเอาหูคุณบอกอ่ะฮะโอ้โหเพื่อน
ดูลงสีไปลงขมิ้นไปจะสวยกว่านี้นะครับ
จ้า ผมเคยเขาดูมัน
ครับ
ดีแล้วกับตัดเอาหูบอก
พู่กันมันจะใหญ่ไปครับเดี๋ยวนี้
อืม
ต้องพู่กันเล็ก
ทางผู้กันนี่ครับเอานะครับเอานี่เอาเอาเอาอันนี้มะพร้าวเอาสมอมะพร้าวสมาดุงครับ
สนใจช่างก่อสร้างช่างศิลป์ติดต่อได้ครับ ควานยังติด
ปานอรไทยครับ
ควานอรไทยครับ
ทำได้ทุกอย่างครับ
โอ้เป็นได้ทุกอย่างครับ
อืม
อยากตัดผมก็เชิญนะครับ
อืม
ทำลูกก็ได้
อู้ควานเอ้ยทำลูกทำลูกก็ได้ครับวะ
ทำลูกก็ได้เออบอกมันพอใส่จานเตยตัวนี้ทำลูกได้จานเตยอยู่จริง
เปิดเรื่องนี้เลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิป นี้แล้วก็ทุกๆคลิปนะครับ
ถ้าอยากให้สวยนานๆก็ต้องสีครับสีน้ำ
งานนี้ใจเย็นครับงานนี้ต้องใจเย็นครับ
ไม่ครับเดี๋ยววันนี้ครับไม่ได้เททุกวันครับ
ใช้เวลานานนิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวอะไรครับ
ถ้าจะ
งานเยอะ
แกะลายขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
ไม่ต้อง เทต้องเททุกวันเลยมันถึงจะคุณบริสุทธิ์
ยังไงก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนี่ก็ต้อง
เพื่อเขาจะ
ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ